ต้องรับมือกับพายุที่จะมาเยือนความพร้อมของระบายน้ำคือปัจจัยสำคัญในการป้องกันน้ำท่วม เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมารองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช.ได้เป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำ โดยมีผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณอาคารจุฑามาศซึ่งการประชุมนี้ถูกส่งไปยังผู้คนทั่วประเทศผ่านสื่อออนไลน์เนื้อหาหลักคือการปรับเปลี่ยนแผนการระบายน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อรับมือกับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่น รากาซาที่ทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ ในช่วงแรกสทนช.ได้ลดการระบายน้ำจากเขื่อนใหญ่หลายแห่งเพื่อป้องกันน้ำที่สะสมมากจากพายุไหลเข้าสู่เขื่อนเจ้าพระยาที่มีระดับน้ำสูงแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายและระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ 15.33 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งส่งผลให้สามารถลดการระบายน้ำลงได้จาก 2,200 ลบม.วินาทีเป็น 2,100 ลบม.วินาที แต่ที่น่าสนใจคือสสน.คาดว่าพายุโซนร้อนบัวลอยที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เวียดนามจะส่งอิทธิพลทางอ้อมให้มีฝนตกหนักในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยในพื้นที่ที่รวมถึงเขื่อนสิริกิติ์และภูมิพลซึ่งทำให้คณะกรรมการตัดสินใจให้เพิ่มการระบายน้ำกลับสู่ระดับปกติโดยเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์และภูมิพลที่จะเพิ่มการระบายน้ำจาก 10 ล้านลบม.วันเป็น 15 ล้านลบม.วัน นอกจากนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังเพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันไดอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันนี้มีอัตรา 35 ล้านลบม.วันซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีที่เตรียมลดผลกระทบด้านท้ายน้ำในจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และยโสธรทั้งนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังคงต้องรักษาระดับการระบายน้ำไว้ที่ประมาณ 51.84 ล้านลบม.วันแม้ว่าจะมีแนวโน้มเต็มระดับภายในต้นเดือนตุลาคม และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ที่ประชุมยังเน้นการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในพื้นที่ริมน้ำและภูเขาเพื่อเตรียมรับมือกับฝนตกหนักช่วงปลายเดือนนี้โดยสทนช.ได้ประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้ท้องถิ่นและประชาชนมีเครื่องมือและข้อมูลที่ครบวงจร คุณคิดว่าการปรับแผนระบายน้ำอย่างนี้จะช่วยลดความเสียหายได้จริงหรือไม่โปรดแสดงความคิดเห็นในช่องคำตอบ